ทุกคนดูคนขับรถผมไว้ดีนะครับ ภาพต่อไปนี้ไม่มีการเตรียมใดๆ และลงแรงด้วย ดูดีๆครับ นี่นะครับมีคนอยู่ข้างบน คือ มึงแตกไอ้วอ โอ้พระเจ้าโอ้พระสงฆ์ จบสวย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 งกันด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับรักนะจุ๊บๆ